เวลาที่แฟนเราอะเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขาเล่นอยู่อะถ้าเราไปแทรกเฮ้ยแบบเธอเลิกเล่นได้แล้วป่ะเล่นนานเกินไปแล้วป่ะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนมาสั่งอะเมื่อเราเป็นฝั่งตรงข้ามหรือเราเป็นศัตรูกับเขาอะเขาก็จะยิ่งต่อต้านเรามากขึ้น สิ่งที่เราอยากได้ก็จะไม่ได้ด้วย สิ่งที่เราอยากได้คืออะไร อยากได้เวลาที่มากขึ้น หรือเวลาที่คุณภาพมากขึ้นจากเขาถูกไหมแต่ถ้าเราพูดเวอร์ชั่นเมื่อกี้จะทำให้เขายิ่งไม่อยากเข้ามาอยู่กับเรา ต่อให้เลิกเขาก็จะแบบเคืองๆกันอะแล้วเวลาเดินเข้ามาในห้อง เวลาที่เขาเลิกเล่นแล้วแล้วมาช่วยดูลูกเนี้ยเขาก็จะดูแบบส่งเดชดังนั้นเราจะยิ่งโมโหมากขึ้น ก่อนอื่นเราเปิดคำถามค่ะ เพราะว่าเราจะต้องดึงเวลาจากเขามาเป็นของเรา ดังนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เราจะต้องขอร้องเขาไม่ใช่ไปสั่งเขา เพราะนั่นคือเวลาของเขา เราอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเวลาของครอบครัวนะ ไม่ใช่นั่นเขาเล่นเกมอยู่ ดังนั้นนั่นคือเวลาที่เขาจอยกันกับเพื่อน หรือจอยกันกับสังคมในออนไลน์ของเขา เท่ากับว่าเรากำลังไปรบกวนเขา จังหวะที่เขาเล่นมือถือบางทีอาจจะไม่ได้เล่นเกมก็ได้ อาจจะคุยกับเพื่อน เราก็แค่ถามว่าเธอทำอะไรอยู่อะทำอะไรอยู่อ่ะเล่นเกม จะเล่นเสร็จยัง จะเล่นเสร็จกี่โมงเหลืออีกกี่ตา จังหวะเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือเวลาเล่นเกมของเขา เราอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเฮ้ยนี่คือเวลาของครอบครัวพอถามเสร็จแล้วเราก็บอกเขาว่าเราอยากให้เขาทำอะไร เราอยากให้เขามาอยู่กับเราหน่อย เพราะว่าเราคิดถึง เราอยากกอดอย่างเงี้ยหรือบางครั้งเราอยากกอดเราไปกอดก่อนเลยเว้ยไม่ใช่ว่ารอให้เขามากอดมันไม่เห็นกอดฉันเลยที่ผ่านมาเมื่อก่อนอ่ะมันก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้นะตอนที่มันรักฉันแรกๆอ่ะมันก็แบบโอ้ยเอาใจฉันสารพัดทุกวันนี้เราเองก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันอย่าว่าแต่เขาไม่เหมือนเดิมเลยเราเองก็ไม่เหมือนเดิมเราก็มีคำพูดคำจาที่เปลี่ยนไปเหมือนกันดังนั้นเท่ากับว่าถ้าเราต้องการความรักเราแสดงออกถึงความรักก่อนไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวถีบหรือเป็นตัวชนวนที่เขาอยากจะหนีห่างถ้าเราต้องการอะไรเราก็บอกไปเลยหลังจากเธอเล่นเสร็จแล้วเธอมาช่วยเล่นกับลูกกับเราหน่อยนะเราอยากมีเวลาร่วมกัน3คนน่ะรออยู่นะลูกรอป๊าป๊าอยู่นะมาม่ารอป๊าป๊าอยู่นะป๊าป๊าเร็วๆหน่อยนะอย่างเงี้ยสมองของเขาไม่ปิดกั้นหรือไม่บล็อกเรานะคะว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเราเป็นมิตรภาพที่ดีกับเขาเขาจะอยากทำให้เรามากขึ้นให้เราลองจินตนาการดูเหมือนเราเป็นเพื่อนกับใครสักคนหนึ่งอะแล้วเราบอกว่าแบบเธอช่วยทำอันนี้ให้เราหน่อยดิถ้าเป็นเพื่อนกันเราจะอยากช่วยแต่ถ้าเป็นศัตรูกันหรือเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปขอร้องเขาก็จะไม่อยากทำให้นึกออกปะต่อให้ทำให้เขาก็จะแบบเฮ้ยใครเป็นเพื่อนมึงวะมึงมาขอร้องอะไรฉันเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกปะถ้าเราเป็นศัตรูกับเขาอะเราตั้งแง่กับเขาแบบนั้นอะมันจะทำให้เขาปิดกับเราและเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการใครที่ฟังเทคนิคนี้แล้วนะแล้วลองเอาไปใช้ดูถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงคอมเมนต์มาบอก Nicky ด้วยนะ